จังหวัดอ่างทอง ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมงานบุญส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปี ราตรีประดับดาว รุ่งเช้าใส่บาตร รวมญาติห่มผ้าพระนอน ณ พุทธมณฑลจังหวัดอ่างทอง วัดขุนอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมในพิธีสวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลทั่วไทย ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณลานหน้าพระพุทธไสยาสน์เลอไทยนฤมิตร และวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกันใส่บาตรทำบุญต้อนรับปีใหม่แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน สามสิบเก้า รูป บริเวณลานหน้าพระพุทธไสยาสน์เลอไทยนฤมิตร มาร่วมงานบุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปี ราตรีประดับดาว รุ่งเช้าใส่บาตร รวมญาติห่มผ้าพระนอนด้วยกันนะครับ